วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแบบลิ้มรสความรู้สึก ที่มันอยู่ข้างในนะครับผมถ่ายทอดออกมาลงสู่เกมนะครับผมบอกได้เลยว่าจะหาดูยากมากๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยครับผมเรามาแต่งกันเลยดีกว่านะครับเครื่องเดิมนะครับอยู่ที่สองร้อยแรงม้าเก้าร้อยแปดสิบเก้าซีซีนี่ครับผมนี่มาครับเราจะโมขึ้นไปโหเป็น ต่อมาตัวล้อคาร์บอนผมจัดเต็มไปเลยยางเราก็ต้องใช้ยาง Pirelli อยู่แล้วนะครับผมมาสาม สอง หนึ่งเริ่ม ไปครับเบียดคันในออกมาแล้วครับจังหวะนี้เราจะขึ้นไปที่หนึ่งหรือเปล่าเราจะขึ้นไประดับหนึ่งหรือเปล่าดันเกียร์สามออกตรงนี้ กราบสวัสดีครับน้องๆวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่นะครับผม หลังจากที่เรานะครับได้ไปรีวิว Ducati Desmo นะครับผมซึ่งมีประมาณห้าคันในประเทศนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถขอยืมเขาขับได้นะครับผมเพราะว่าตัวของผมเองก็ไม่สามารถขับได้แต่ทุกคนได้ฟังเสียงได้ฟังริมรสแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมเลยว่าจะพาทุกคนมาแบบลิ้มรสความรู้สึก ที่มันอยู่ข้างในนะครับผมถ่ายทอดออกมาลงสู่เกมนะครับเพราะว่าเกมสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างเสมือนจริงมากๆนะครับแล้วก็มีรถหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราจะลงทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปสู่ป่า阿拉สก้านะครับต่างๆไม่ใช่นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปซื้อรถเดสมอนกันเลยนะครับผม Ducati Desmo นะครับคันนี้อยู่ที่ราคาสามล้านห้าแสนบาทนะครับต้องบอกว่าโอ้โห แพงจัดเลยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมก่อนนี่อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรถนะครับผมก็ดูสวยดีนะเนี่ยเห็นป่ะสังเกตป่ะว่าท่อมันอยู่ข้างล่างเห็นป่ะท่อมันอยู่ข้างล่างแล้วมันออกตรงท้ายตูดเว้ยแล้วเมื่อวานพี่ที่พี่นอยที่ถ่ายคลิปมานะครับไอ้ตรงที่มันออกตูดอะรู้สึกว่ามันจะวัสดุพลาสติกแถวๆนั้นมันจะพองด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะโช้ค Öhlins มาอยู่ทางด้านซ้ายเหมือนรถจริงๆที่เราไปรีวิวเลยท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกได้เลยว่าจะหาดูยากมากๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยครับผมเรามาแต่งกันเลยดีกว่านะครับเครื่องเดิมนะครับอยู่ที่สองร้อยแรงม้าเก้าร้อยแปดสิบเก้าซีซีนี่ครับผมนี่โอ้โหได้ดูตัวรถแบบใกล้ๆแบบชัดๆมันช่างสวยอะไรขนาดนี้นี่ครับท่อมันจะออกตูดเห็นปะเห็นนะเห็นปะสองรูตรงท้ายตูดเห็นปะเห็นนะเออเห็นก็คอมเมนต์บอกเห็นด้วยนะโอเคมาครับเราจะโมขึ้นไปโอ้โหเป็นสองร้อยสามสิบแรงม้านะครับ stage สามนะครับสองร้อยสามสิบแรงม้าน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับผมเปลี่ยนโซ่อ๋อคันนี้ผมแต่งไปแล้วผมได้ลองทำคลิปไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมว่ามันดีขนาดไหนนะครับผมเปลี่ยนจานเบรกนะดูสังเกตนี่จะเป็นจานเดิมนะครับนี่จานเดิมจานเดิมเป็นแบบนี้พอเปลี่ยนจานแต่งอ่ะเริ่มเป็นแบบของดีขึ้นนิดนึงอันนี้เป็นจาน Brembo เลยตัวที่มันเป็น floating นะครับผมกลิ้งกลิ้งกลิ้งนั่นเองนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันนะครับส่วนต่อมาโซ่โอ้โหโซ่เราก็ต้องสีแดงอะน้องๆมันบี Ducati ขนาดเนี้ย ต่อมาสีอะไรโอ้โหสีล้อผมว่าสีดำเหมือนเดิมดีกว่าตัวล้อคาร์บอนผมว่าแนะนำว่าเป็นล้อดำสีเดิมดีกว่านะครับแต่ลายเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับผมลายคันเมื่อวานถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะลายนี้นะช่วยผมนึกหน่อยน่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะ บี เอส ที เนี่ยแล้วก็น่าจะเป็นลายนี้ด้วยนะครับผมจัดไปเลยครับจัดเต็มไปเลยยางเราก็ต้องใช้ยาง Pirelli อยู่แล้วนะครับผมกระจกเอาออกรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าถอดแบบมาจากรถ MotoGP เลยนะครับตอนสมัยที่ลอสซี่แข่งนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ลอสซี่นะครับต้องบอกว่าเป็นนักแข่งให้กับทีม Ducati นะครับผมโหสุดยอดเลยนะครับแต่ว่าเจ็บคอแล้วครับน้องๆพี่ขอกินตัวช่วยหน่อยละกันนะครับผมนี่ชาลิสมาน้องๆโอ้โห ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พี่นอยกำลังกินชาลิสมานะครับแล้วก็ส่วนตัวก็ได้กินมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็จะเป็นซองประมาณนี้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้พี่นอยก็กินวิตามินไอตัวเนี่ยเธอเทอรอสเก้าสิบห้านะครับตัวเนี้ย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 มันจะช่วยเซลล์ร่างกายของพี่นอยนะครับร่างกายของพี่นอยเสียหายหนักใช่ไหมหมายถึงว่าเส้นประสาทเซลล์ต่างๆในร่างกายพี่นอยก็เลยต้องกินทารอสเก้าสิบห้าเพิ่มนะครับผมแต่ว่าตัวชาลิสมามาตอบโจทย์ตรงที่ว่ามีแอสตาเรียวด้วยนะครับซึ่งช่วยในวิตามินต่างๆช่วยในเรื่องคอลลาเจนต่างๆที่เราไม่ได้กินแค่ตัวเทโรสเก้าสิบห้านะครับผมซึ่งเทโรสเก้าสิบห้าถ้ากินต่อเม็ดก็ต้องบอกว่าตกหลักร้อยบาทต่อเม็ดนะครับผมที่ผมกินอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้รวมอยู่ในซองเดียวนะครับผมทั้งเทโรสเก้าสิบห้าแล้วก็ตัวแอสตาเรียวนะครับผมทำให้ร่างกายของผมค่อนข้างแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับการพักผ่อนหน้าโทรมหน้าซีดนอนหลับตื่นสายอะไรเงี้ยไม่สดชื่นนะครับผมจะกินทุกเช้าแล้วก็กินทุกเย็นเลยนะครับสำหรับตัวชาลิสมาตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ผมใช้กินกินจริงๆนะครับผมกินจริงๆกินอยู่จริงๆนะครับผมแล้วบังเอิญพอดีว่าตัวเนี้ยเพิ่งจะมีส่วนผสมของแอสตาเรียวเข้ามาด้วยนะครับผมผมก็เลยจะถูกใจนะครับผมตัวนี้กล่องนึงอ่ะมันมีสิบซองใช่ไหมถ้าคนทั่วไปก็จะกินวันละซองนะครับคนที่แบบร่างกายสุขภาพปกติก็กินวันละซองแต่ของพี่นอยนะครับกินวันละสองซองเลยเพราะว่าแบบอยากให้เซลล์ร่างกายมันดีแล้วก็ทุกคนก็เห็นชัดเจนว่าร่างกายพี่นอยดีขึ้นแข็งแรงดีขึ้นกว่าปกติมากๆนะครับจากที่มันเดินไม่ได้จากที่มันทำอะไรไม่ได้ขับถ่ายยากเนี่ยครับผมคือเส้นประสาทมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับผมผมก็พยายามหาตัวช่วยเยอะเหมือนกันนะครับจนมาเจอเทลอสเก้าสิบห้านะผมก็ซื้อมากินได้หลายหลายเดือนเลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยของชาดิสมามันมีตัวส่วนผสมตัวนี้มาให้ก็เท่ากับว่าได้ทั้งคอลลาเจนได้ทั้งวิตามินได้ทั้งซ่อมเซลล์ต่างๆของร่างกายนะครับผมสังเกตดูนะครับหน้าพี่นอยกับหน้าพี่แอลจะดูเด็กนะครับผมจากที่เด็กอยู่แล้วก็จะดูเด็กกว่าเดิมนะครับส่วนพี่แอลเนี่ยก็จะขาวนะครับผมกินไปกินง่ายตอนแรกนึกว่าจะกินยากเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินอ่าชอบกินยาเม็ดมากกว่าหมายถึงกินแล้วกลืนเลยนะแต่อันนี้แบบสดชื่น สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้เลยนะครับผมตอนนี้รับตัวแทนจำหน่ายเพิ่มด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้อยากลงทุนอยากทำอะไรอยากซื้อมาทาน add ไลน์มาแล้วเดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบตลอดเลยนะครับกล่องละแปดร้อยเก้าสิบบาทค่าจัดส่งก็ตามพื้นที่ครับเดี๋ยวเราคุยกันข้างหลังได้ครับผมโอเคมาเอาทุกคนพร้อมหรือยังหลังจากกินชาริสมาแล้วโหแบบสดชื่นเลยครับน้องๆดูหน้าพี่คอยสังเกตนะครับนี่ผมเริ่มกินแล้วนะครับหน้าตอนนี้อาจจะยังไม่ดีนะแต่ว่าต่อไปอาจจะ ดูครับอืมหน้าเนียนครับน้องๆรูขุมขนข้างๆแคบมาสามสองหนึ่งเริ่ม ตอนนี้เราอยู่ที่สนามซูซูกะเซอร์กิตนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เห็นผลชัดเจนมากเลยจากเดินจากเดินไม่ได้เป็นเรื่องของภายในนะครับใครที่แบบรักษาสุขภาพนะครับผมแนะนำว่าควรกินนะครับกินติดต่อกันสองกล่องเนี่ย เห็นผลมากซื้อไปสองกล่อง กินได้สองสัปดาห์เนี่ยเห็นผลชัดเจนโอ้เบรก โอ้โห โอ้โห โอ้โหโดนแซงยับ เดี๋ยวนี้ผมขับดีแล้วนะครับ ผม โอ้โหตอนนี้ผมขับค่อนข้างดีแล้วนะครับผม พอขับ Ducati ไปแล้วมีคนแซวไงว่าแบบเอ้ยขับรถเป็นปะเนี่ยนี่นักแข่งจริงปะเนี่ยทำไมล้มบ่อยจัง พี่น้อยก็ไปแอบซุ่มซ้อมมานะครับ ตอนนี้ขี่แบบไม่ต้องมีลายสนามก็ได้แล้วนะครับ โอ้โหเป็นไงพับลายใน กินไปอีกหนึ่งคันไปโอ้โหไปอีกหนึ่งคันไปโอ้โหไม่ได้ เบียด ซี บี อาร์ อ๋อเนาะพี่จะไม่ล้มแล้วนะได้ครับเฮ้ยโอ้โหโดนเสียบในบอดโหดจัด กอคันเร่งครับโค้งแบบนี้ต้องกอคันเร่งเดี๋ยวบานครับ ชิดในไว้ดีที่สุดนะครับโอ้แซงมาได้หนึ่งคันครับ เตะเกียร์ครับ โค้ง high speed ครับ change เกียร์สองเกียร์ กอคันเร่งครับกอคันเร่งกอคันเร่งถึงเปก change ลงหนึ่งเกียร์ กอไปกอไปเร่งเกียร์สองหมอบทางตรงครับหมอบทางตรงฮะ หมอบฮะ หมอบไปฮะ โอ้โห สุดทางตรงที่เท่าไหร่ สุดทางตรงที่เท่าไหร่ โอ้โห โอ้โหรถมีอาการนิดนึงครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้แรงมากครับ แรงกว่าแรงกว่า Ducati เอ่อตัว Superleggera อีกนะครับ แต่ Superleggera มันได้เบาไงได้เบาได้ผิวคันนี้มันอาจจะแบบ ตั้งลำได้นี่ไม่ได้แดกนะครับสำหรับคันนี้ กดครับ ถึงทางตรงสุดสามร้อยเปล่าสามร้อยเปล่าสามร้อยเปล่าสับเกียร์
เจ้าจอร์จ
โอ้โหไม่ถึงครับ
มันยอดมาก
ระยะเบรกไม่ถึงครับ โอ้โหเกือบหลุดไปครับ หลุด track limit ไปนิดนึงนะครับแต่ยังสามารถควบคุมรถกลับมาได้ สับเกียร์เตะเกียร์ change เกียร์ change เกียร์โอ้ยหลบหลบหลบแซงได้ลายในคันหนึ่งบังบังบัง โอ้โหมันแซงยับเลยว่ะ มันแซงไม่เกรงใจเลยว่ะตอนนี้เราอยู่อันดับสี่นะครับท่านผู้ชม นอนรถไปรถไปรถไปไหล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 ไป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  สับเกียร์ สับเกียร์ โอ้โห ช่วงช่วงช่วงขับแบบเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับผมผมจับได้หลายอาการแล้วตอนนี้ เปิดคันเร่งไปครับ สับเกียร์ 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 ดูดขึ้นมานิดนึงครับดูดขึ้นมานิดนึง เดินคันเร่งนิดนึงน่าจะได้คันหนึ่งครับตรงนี้ โอ้โหดูตูดมาชัดๆครับหมอบครับหมอบทางตรง สับเกียร์ สับเกียร์หก เชน เหมือนจะเชนเร็วไปนิดนึงฮะโค้งนี้ โอ้เบรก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  โอ้ทางตรงเราดูดเข้ามาใกล้อีกนิดนึงนะครับตอนนี้ โอ้สวยจัด โค้งนี้เราไม่เสียแล้วครับเปิดคันเร่งครับเดินคันเร่งเตะเกียร์สาม เตะเกียร์สี่ เชนเหลือสามเชนเหลือสองเร่งครับเตะเกียร์ รถเหลือสองเบรกเบรกเบรกเข้าโค้งเร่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 ง เอาแล้วครับเริ่มดูตูดแล้วครับผมคิดว่าโค้งหน้าผมน่าจะเข้าไปใกล้กลุ่มหน้าได้อีกสักหน่อยนะครับ โอ้โหรถมีอาการส่ายนะครับผม เตะคันเร่งเตะเตะเกียร์เตะคันเร่งซะละ โค้งนี้ผมต้องเข้าไปดูดใกล้อีกนิดนึงนะครับ เฮ้ยย่าย่าย่า เชนสองเกียร์เนียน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 เร่งต่อ ถึงเป็กเชนลงอีกหนึ่งเกียร์เร่งครับเร่งออกเกียร์สองครับ โอ้โหหน้ามีรอยนิดนึงหน้ามีรอย ผมออกไป เกียร์ห้า เกียร์หก เบรกเบรกเชนเกียร์โอ้โหได้อยู่ได้อยู่เร่ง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  น่าจะเข้ามาชิดกลุ่มหน้าอีกคันหนึ่งครับ เชนเกียร์สองหนึ่ง โอ้โหกระแทกด้านในมาครับโอ้โหไม่ยอมให้ผมแซงจริงๆครับคันหน้าไปแล้วครับ ตั้งลำทางตรงเร็วๆตั้งลำตั้งลำตั้งลำสี่ สับห้า สับหกโอ้โหดูดเข้ามาติดติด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  นอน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 เร่งครับเร่งโอ้โหตามมาติดติดลำดับสาม เอามาชิดแล้วมาชิดแล้วมาชิดแล้วโอ้โหโอ้โหบานไปนิดนึงครับกระแทกคันหน้าไปนิดนึง สับสามบานนิดนึงบานนิดนึงเร่งออกไปเร่งออกไป ใกล้ชิดมากมากสับสอง โอ้โหโอ้เกือบบานนะครับดีนะครับคันหน้าหยุดไว้ โอ้ เร่ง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  เสียจังหวะไปครับเมื่อกี้โอ้โหโดนแซงครับ บอทนี่ไม่ยอมจริงๆนะครับจะเสียบในผมจะเสียบนอกผมตลอดเลย รอบสุดท้ายแล้ว ยังยังรอบที่สี่อยู่ กอกันเร่งไปกอกันเร่งไปผมคิดว่าช็อตนี้ผมน่าจะเข้าไปใกล้กับกลุ่มหน้าได้อีกนิดนึงนะครับ นอนไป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 อยู่เกียร์สองนี้แล้วเกียร์สองนี้แล้วเร่งเกียร์สองออกมา เร็วมา สับสี่ สับห้า สับหกโอ้โหรถดิ้นดิ้นจัดยางเหมือนจะหมด เบรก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 โอ้ โห ยังพอได้ครับเอาคันหน้าหยุดได้อยู่ ไปครับเร่งครับเตะสองพับสอง เตะสาม มาครับออกโค้งที่เกียร์สามนะครับจังหวะนี้เร่งครับ เร่งครับดูตูดครับดูตูด ดูตูดครับ โอ้โหได้แค่ใกล้ครับตอนนี้ได้แค่ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะ ยังแซงไม่ได้นะ ผมรู้สึกว่าผมจะเข้ากับรถคันนี้แล้วนะ โอ้โหยืดครับเริ่มยืดครับข้างหน้าเริ่มยืดครับ โค้งนี้ผมจะเข้าไปลึกอีกนิดนึงนะครับ โอ้โหหลุดหลุดหลุดเอฟเฟกต์ไปนิดนึงครับโอ้โห ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับ โค้งนี้ผมจะเข้าไปชิดครับผมจะเข้าไปชิดครับ โอ้โหโดนเสียบแซงไปสองคัน ตอนนี้ผมอยู่ลายในนะครับผมผมเสียเปรียบมากๆ โอ้โหแม่งขี่กันดีเกินบอดระดับยากมึงก็ยากกับกูเกิน ทางตรงโค้งสุดท้ายครับสำหรับโค้งนี้สำหรับสนามนี้ เราต้องขึ้นไปชิดที่หนึ่งให้ได้แล้วเอาโค้งสุดท้ายจังหวะนี้เราต้องขึ้นไปตามกลุ่มหน้าให้ทันครับ เร่งต่อเร่งต่อเร่งต่อไปครับไปไปต้องยกลึกกว่านิดนึงครับต้องยกลึกกว่านิดนึง ไปครับเบียดคันในออกมาแล้วครับจังหวะนี้เราจะขึ้นไปที่หนึ่งหรือเปล่า เราจะขึ้นไประดับหนึ่งหรือเปล่า สับเกียร์สามออกโค้งนี้ โอ้โหไปเลยครับน้องๆระดับพี่มัน professional อยู่แล้วนะคะทำไมมันขึ้นว่ากูจบอันดับสี่วะ ก็เข้าเส้นชัยคนแรกนี่วะหรือกูไปโดนวัดเวลาตรงไหนวะงง ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยมาเรามาดูมุมมองจอกันดีกว่าว่ามันเดือดขนาดไหนให้ดูตั้งแต่เริ่มเลย เน่โอ้โหสมจริงจัด ดู อุ้ย เป็นไงเป็นไงแซงแซงมาเรื่อยๆภาพแม่งสมจริงจัดบอกเลย สี่ เค โอ้โหคงนี้เสียบสวยสวย เบรก เร่ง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  โอ้ยเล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 ย โอ้โดนเสียบในของจริงผมบอกเลยนะครับว่ามันเสียวประมาณนี้เลยนะเวลาเรานอนรถอยู่แล้วมีคนมาเสียบเหวอนะครับใจหายนะครับ ต้องบอกว่าใจหายนะครับเนี่ยรถอาการแม่งใสงกงักงกงักงกงักเยอะอย่างนี้เลยนะครับผมดูสุดทางตรงตรงนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โหโอ้โห สุดทางตรง โอ้โห สุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาครับผมโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราขี่ Ducati Desmo นะครับผมต้องบอกว่าแม่งโคตรสุดนะครับผมผมว่าใกล้ๆเคียงกับตัว Superleggera นะครับผมผมยังไม่ได้ลอง วี โฟร์ อยากจะลอง วี โฟร์ เหมือนกันนะครับผมคือผมว่าความแรงใกล้ๆเคียงกันแต่ว่าคันเนี้ยขับในโค้งหรือขับทางตรงค่อนข้างง่ายกว่านะครับผมแต่สำหรับตัว Superleggera เนี่ยมันจะให้อารมณ์ที่แบบดิ้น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 แล้วก็ออกผมต้องแบบกอคันเร่งกอคันเร่งไปแบบนิ่งๆครับคือมันดิ้นไวแต่ว่ามันเลี้ยวรถพับรถอะไรเงี้ยเร็วมากเลยนะครับสำหรับ Ducati เนี่ยผมโอ้โหมันสุดๆถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับสามารถกดที่ตัว ไอ ด้านบนได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับอยากให้ผมรีวิวรถอะไรในเกมนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมรับรองว่าเดือดครับน้องๆซุปเปอร์คาร์ใกล้มาแล้วพี่จองคิวละ เจอกันจุ๊บจุ๊บ